สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่วันนี้วันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2023 พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะใคร่ครวญด้วยกันอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 27 และ 28 บอกว่าแต่เราบอกท่านที่ฟังอยู่ว่าจงรักศัตรูของท่านจงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่านจงอวยพรคนที่แช่งด่าท่านจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำร้ายท่าน คำสอนขององค์พระเยซูคริสต์มักจะเป็นการปรับมุมมอง ทัศนคติ อย่างของคนในโลกนี้ แต่ปรับมาเป็น มุมมองอย่างคนฝ่ายวิญญาณ มุมมองอย่างคนของพระเจ้า มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ที่ผู้เผยพระวจนะท่านหนึ่งเอง มีวิธีการที่ อวยพรแล้วก็ดูแลศัตรูของท่านอย่างไรจากพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่ 6 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 23 ท่านเอลีชากับคนซีเรีย นะคะ คนซีเรียเนี่ยจะมาสู้รบกับอิสราเอลและเมื่อไหร่ก็ตามกษัตริย์ซีเรียก็จะบอกทหารว่าจะยกกำลังไปตั้งค่ายที่นั่นที่นี่ เอลิชาที่เป็นคนของพระเจ้าก็จะไปเตือนกษัตริย์อิสราเอลบอกว่าอย่าไปที่นั่นเพราะว่ากษัตริย์ซีเรียกำลังจะยกทัพมา พอกษัตริย์อิสราเอลส่งคนไปตรวจดูที่นั่น ก็ใช่เลยเหมือนอย่างที่เอลิชาเตือนไว้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง กษัตริย์ อิสราเอลก็รอดพ้นไปได้ ทำให้กษัตริย์ของซีเรียก็โมโหมากเขาก็เลยเรียกนายทหารมาประชุมแล้วบอกว่าพวกท่านเนี่ย มีใครหรือเปล่าที่เป็นสายให้หรือเป็นหนอนบ่อนไส้ ทหารคนหนึ่งก็บอกว่า ไม่ใช่พวกเราหรอกแต่ว่ามีผู้เผยพระวจนะเอลิชาคนนี้แหละ ที่เป็นคนบอกกษัตริย์อิสราเอล เขารู้ทุกอย่างเลยแม้แต่สิ่งที่พูดในห้องนอนก็ยังรู้เลย กษัตริย์ซีเรียก็เลยบอกว่าไปสืบดูซิว่าเขาอยู่ที่ไหนไปจับตัวมา มีคนก็บอกว่าเอลิชาเนี่ยอยู่ที่โดธาน กษัตริย์ซีเรียก็เลยส่งรถม้าศึกรถรบกองกำลังใหญ่มาในเวลากลางคืนแล้วก็ล้อมเมืองไว้ พอเช้าต่อมา คนรับใช้ของเอลิชาเนี่ยเขาเห็นกองทัพม้าและรถศึกของคนซีเรียล้อมอยู่ เขาก็ตกใจมากแล้วบอกว่านายท่านนายท่านเราจะทำยังไงดี แต่ว่าผู้เผยพระวจนะเอลิชาบอกว่า อย่าตกใจกลัวเลย ฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา คนใช้ก็งงว่าหมายถึงอะไร และในเวลานั้น ท่านเอลิชาก็ได้ อธิษฐานขอพระเจ้าเปิดตาให้คนรับใช้ของเขา สิ่งที่คนรับใช้ของเขาเห็นก็คือ รอบๆเนินเขาของเขา ที่เขาอยู่ตรงนั้นเหนือกองทัพของซีเรียเนี่ยเต็มไปด้วยรถม้าศึก แล้วก็ รถม้าล้อมรอบเต็มไปหมดเลย นะคะ โอ้อัศจรรย์ใจมาก เพราะนี่คือ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำ แล้วก็ให้มีทูตของพระเจ้าที่ดูแลเขานั่นเอง นะคะ ทีนี้คนซีเรียพวกเขาก็จะ ลงมาสู้รบละ เอลิชาก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าให้คนเหล่านี้ ตาบอด ปรากฏว่าพวกเขาก็ตาบอดไปหมดเลย มองไม่เห็น และเอลิชาก็ออกไปแล้วก็บอกพวกเขาว่า ที่ที่พวกเจ้าจะต้องไปคือทางนี้ และเอลิชาก็นำพวกเขา แล้วพาพวกทหารเนี่ยเข้าไปในเมืองสมาเรีย แล้วพอเข้าไปอยู่ในเมืองสมาเรียนั้น คนสมาเรียก็คือทหารเนี่ยล้อมรอบเขาไว้ เอลิชาก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าที่จะเปิดตาทหารเหล่านั้น ก็ตกใจเข้ามาอยู่กลางเมืองของ คนอิสราเอลแล้ว กษัตริย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เขาเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ขอจัดการเลยฆ่าเขาเลย แต่เอลิชาขอกษัตริย์อิสราเอลไว้ ไม่ให้ฆ่าทหารซีเรียพวกนี้ แล้ว ทำยังไงคะ แต่ขอให้ พาไปกินอาหารให้ไปดื่ม แล้วก็ส่งพวกเขากลับไปหาเจ้านายของเขา หลังจากนั้นมา คนซีเรียก็ไม่ได้มาสู้รบ ไม่ได้มายกกองทัพมาตีคนอิสราเอลอีกเลย สิ่งที่ท่านเอลิชาตอบสนองต่อคนเหล่านั้นที่เป็นเหมือนศัตรู ที่มาสู้รบกับเขาที่มาล้อมรอบนั้น เขาแสดง ความเมตตา เขาแสดงการอภัย เขาแสดง ความมีน้ำใจต่อคนเหล่านั้น ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์ใจมาก ท่านเอลิชาเป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงใช้ และท่านได้สำแดง ความรักให้กับคนเหล่านี้ ในขณะที่พวกเราเองอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะไม่ใช่เจอศัตรูที่เป็นกลุ่มน่ากลัวเหมือนอย่างทหารซีเรีย แต่บางครั้ง เราเอง เราคิดว่า เรานั้นรักศัตรูของเราได้แค่ไหน คนที่เกลียดชังเรา เราเกลียดชังตอบ หรือว่าเราห่วงใยเขา คนที่แช่งด่าหรือต่อว่าเรา เราตอบสนองอย่างไร คนที่ทำร้ายเรา ทางจิตใจหรือว่าด้วยคำพูด เราตอบสนองคนอื่นอย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอนั้น ขอพระเจ้าให้เรามีกำลังที่จะตอบสนอง ด้วยท่าทีที่ดี เหมือนอย่างท่านเอลีชา พระเจ้าทรงสถิตกับท่าน และพระเจ้าทรงใช้ท่านอย่างมากมาย เมื่อท่านยิ่งสำแดงชีวิตแห่งความรักและเอาใจใส่ผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรเราด้วยเช่นกัน ที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราวันนี้ ว่าให้เรารักศัตรู ให้ทำดีกับคนที่เกลียดชังเรา ให้อวยพรคนที่แช่งด่าเรา ให้อธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำร้ายเรา ขอพระเจ้าทรง นำตลอดวันนี้เป็นวันแห่งพระพรในชีวิตของเรานะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณที่พระวจนะของพระองค์ได้ให้แบบอย่างของท่านเอลิชากับเรา ในขณะที่ท่านเองเจอ ความยากลำบาก ในการต้องนำประชากรของพระองค์ แต่ท่านเองพึ่งในพระองค์ มีความเชื่อมั่นในพระองค์ มองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ มองด้วยความเชื่ออย่างแท้จริง ท่านได้รับการทรงช่วยเหลือการทรงนำจากพระองค์ และเมื่อเขาเหล่านั้น ซึ่งเป็นศัตรูมาอยู่ในกำมือของเขา เขาเองสำแดงความเมตตากับเขา ขอพระเจ้าทรงให้เรามีสติปัญญาในการที่จะเผชิญกับ ศัตรูหรือปัญหาหรือ การข่มเหงหรือการที่ผู้อื่น อาจจะทำร้ายเราต่อว่าเรา ด้วยคำพูด ด้วยท่าที ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราเอง มีกำลังมีสติปัญญาในการที่จะตอบสนองด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์ด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน